มังงะวันพีช1145 กับการเปิดตัวตำนานโจรสลัดที่เคยปะทะนะครับกับโลกิมาก่อนเรียกได้ว่านะครับร็อกดีซีเบ็คนั้นสามารถจัดการโลกิได้อย่างราบคาบเลย สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ 1145 ซึ่งแน่นอนว่าเป็นหนึ่งตอนเลยที่แฟนคลับวันพีชนั้นเฝ้ารอในการรับชม เพราะว่าเนื้อเรื่องของวันพีชในตอนนี้มันโคตรเข้มข้นมากๆเลยนะครับเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมันโคตรเดือดเลยล่ะนะครับถ้าใครนั้นติดตามวันพีชมาก็จะทราบแล้วว่าช่วงนี้วันพีชนั้นโอ้โหเนื้อเรื่องดีมากๆเลยในภาคเอลบาฟด้วย ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อหาสำหรับตอนนี้นั้นจะคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่า และถ้าคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกัน และดูเสร็จแล้วคอมเมนต์ด้วยล่ะโดยปกตอนของมังงะวันพีชในตอนที่ 1145 นั้น เราจะเห็นว่าอุนตินั้นได้ทำการกอดเพจวันเอาไว้ หลังจากที่ยามาโตะนั้นได้ช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นภาพประทับใจเลยล่ะนะครับที่สองพี่น้องนั้นสามารถรอดพ้นได้ก็หวังว่านะครับจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะสำหรับ 2 คนนี้ เริ่มตอนมากลุ่มโจรสลัดโคลอนนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าก็คือเป็นกลุ่มโจรสลัดที่โคลอนบอกว่าต้องให้ฉันเป็นกัปตันนะ ถึงพวกนายจะขึ้นเรือฉันมาได้นะครับก็มีพวกนามิพวกจินเบพวกอุซบอยู่นั่นแหละ ซึ่งกลุ่มโจรสลัดโคลอนนั้นก็ได้ไปเจอนะครับกับซาโลโรบินและชอปเปอร์นะครับซึ่งหลังจากนี้ก็เดาว่าเดี๋ยวคงจะหาวิถีทางนี่แหละในการที่ช่วยนะครับให้เด็กๆนั้นสามารถรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ให้ได้นะครับและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฝั่งยมโลก โดยโลกินั้นนะครับได้เปิดเผยบางสิ่งบางอย่าง โดยบอกข้อมูลแหละครับว่าให้กลุ่มลูฟี่ได้รู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับภาคีสวินเทพนะครับก็คือข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับว่ามีภาคีสวินเทพมานะ แต่เขานั้นนะครับก็ไม่บอกนะครับเรื่องที่อยู่ของแชงด้วยนะครับก็ยังปิดปากเอาไว้เกี่ยวกับประเด็นนี้ เนื่องจากว่านะครับก่อนหน้านี้ใครจำกันได้นะลูฟี่นั้นเนี่ยเคยไปให้คำมั่นสัญญากับโลกิเอาไว้แหละครับว่าจะปล่อยโลกิให้เป็นอิสระนะครับแต่ด้วยความที่ว่าลูฟี่นั้นไม่ได้ทำตามสัญญาเพิ่งจับโลกินะครับจับขังไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่แปลกนะครับที่โลกินั้นอ่ะก็จะยังไม่บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มีการย้อนอดีตกลับไปนะครับโดยมีการเปิดเผยแหละครับว่าโลกินั้นเคยพบเจอนะครับกับร็อกดีซีเบ็คด้วยในอดีตนะครับโดยเขานั้นเป็นคนเคยขอนะครับเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดซีเบ็คแต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธไปในตอนนั้น ซึ่งในตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเรานั้นยังเห็นเป็นแค่เงานะครับของร็อกดีซีเบ็คเท่านั้นยังไม่ได้เห็นเลยนะครับหน้าตาของพี่แกชัดๆเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีการเปิดเผยว่าโลกิในวัยเด็กนั้นเคยท้าไฟท้าสู้กันนะครับกับซีเบ็คและจบลงนะครับโดยการที่ถูกซีเบ็คนั้นจัดการสยับแม่ยับเลยนะครับเท่ากับว่าซีเบ็คนั้นฝีมือนะครับระดับ top ๆของเรื่องแน่นอนนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับถึงแม้โลกิในตอนนั้นจะเป็นเด็กแต่เชื่อได้ว่าโคตรเก่งแน่นอน แล้วก็จะมีฉากการย้อนอดีตนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นหนวดขาวด้วยในตอนนั้น เพราะว่าหนวดขาวนั้นเคยเป็นลูกเรือของร็อกดีซีเบ็คไม่แปลกที่จะเห็นนะครับหลังจากนั้นโลกินะครับจึงเชิดชูในตัวของซีเบ็คมากๆเลยนะครับแบบเดียวกับที่ลูฟี่นั้นเชิดชูในตัวของแชงค์นะครับโดยโลกิคิดแล้วครับว่าเขานั้นเนี่ยเป็นพวกที่เกิดผิดยุคจริงๆ เพราะเขานั้นนะครับอยากจะโตมากกว่านั้นในตอนนั้น และได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดร็อกคงเป็นอะไรที่มันฟินนะครับในตัวของโลกิ มากๆและเหตุการณ์ถูกตัดไปลูฟี่นั้นได้เอาเนื้อมาให้กับโลกิกินนะครับเพื่อฟื้นร่างกายตนเองจึงทำให้โลกินั้นดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ 100% ขนาดนั้นและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยจินเบนะครับได้ทำการดับไฟนะครับที่โลกิเป็นคนสร้างขึ้นแต่เราก็ไม่รู้นะว่าสามารถดับได้หมดเลยหรือเปล่าต้องไปรอดูภาพเต็มๆอีกทีแล้วก็ท้ายตอนนั้นเราจะเห็นว่ากุนโกะนั้นปรากฏตัวขึ้นนะครับบนเรือสวาวของเขาและเผชิญหน้านะครับกับกลุ่มโจรสลัดโคลอนเรียกได้ว่าวิกฤตขั้นสูงนั้นก็อาจจะมาแล้วก็ได้นะครับเพราะในตอนนี้สถานการณ์นั้นก็ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับกับการที่เจอหนึ่งในภาคีอัศวินเทพอย่างกุนโกะเป็นไงบ้างตอนนี้เดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่านะครับสำหรับผมอาจจะไม่ได้เดือดแบบเรื่องต่อสู้ขนาดนั้นแต่ก็นับได้ว่าเดือดเรื่องข้อมูลและการเกี่ยวกับร็อกดีซีเบ็คนะครับในฐานะไอดอลคนหนึ่งเลยล่ะของเจ้าชายโลกิและทุกคนเห็นบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเราว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับมีประเด็นไหนน่าสนใจมีความคิดเห็นไหนของคุณนั้นที่น่าสนใจหรือเปล่าโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณจิตวิสุกาบันมีสิทธิ์ตายไหมครับถ้าพูดตรงๆนะครับว่ามันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่กาบันนั้นจะตายนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราก็มองได้หลายแง่มุมอาจจะยังไม่ถึงตายนะครับแต่ก็คงแต่ว่าไม่ได้มีความสามารถมากเพียงพอละกันที่จะไปสู้ในเกาะสุดท้ายนะครับ feel แบบว่าอาจจะมีการสูญเสียอวัยวะต่างๆหรือนะครับจริงๆเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นคนยุคเก่านั้นผมก็ไม่ได้เชียร์ขนาดนั้นว่าเฮ้ยเป็นคนยุคเก่าจะต้องไปร่วมนะครับทุกศึกในการต่อสู้นะครับบางทีแล้วเนี่ยอยู่รอดูยุคสมัยใหม่นั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าไปต่อที่ความเห็นออกไปของคุณ 28 นะครับมิเลียนแนเอเนลมาช่วยแน่สงครามครั้งสุดท้ายอันนี้ผมโคตรของโคตรแอบหวังเลยนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่โคตรมีเสน่ห์แล้วก็คาดหวังด้วยว่าเฮียแกนั้นจะมีบทบาทนะครับเพราะจริงๆเป็นตัวละครที่น่าสนใจและด้วยความที่ว่าถูกปูเนาะขึ้นไปบนดวงจันทร์นะครับมันก็มีโอกาสที่จะลงมาข้างล่างอยู่แล้วถ้าหากมันจะเชื่อมโยงกันนะกับสงครามครั้งแรกในเรื่องวันพีซถ้าใครเป็นติ่งของเอเนลลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณรากไม้สายเปื่อยสงสัยเรย์ลี่จะมีลูกกับเขาหรือเปล่าถ้าปัจจุบันนะครับมีการเปิดเผยว่าไม่มีนะอาจจะพูดเหมือนจะมีนะมีการเปิดเผยว่าเรย์ลี่นั้นเนี่ยไม่ได้มีลูกนะครับซึ่งถามผมผมก็ว่าก็ไม่น่ามีนะด้วยการความรักละกันนะครับระหว่างเรย์ลี่เนี่ยกับเมียเฮียแกเนี่ยมันเป็นความรักเชิงแบบผู้ใหญ่อะมันไม่ได้แบบว่าเชิงที่แบบอะไรขนาดนั้นนะครับผมมองว่าใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันก็ดูอิสระดีนะตามสไตล์เรย์ลี่ไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณโซโลมอนผมว่าคอนโลกิเป็นส่วนหนึ่งสร้างอาวุธโบราณแน่นอน ก็อยากให้เป็นนะแต่ผมมองว่าไปอีก way นึงเลยก็น่าจะ work มากยิ่งกว่านะครับด้วยความที่ว่าอาวุธโบราณนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเป็นธีมเป็นอาวุธที่มันแบบโคตรของโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับผมยังคาดหวังที่มันเหนือไปมากกว่านั้นแล้วก็ไปที่ความเห็นต่อไปของ @DK กูว่าคุณโกเนี่ยได้สิ เอาเป็น FC แล้วกันนะเป็น FC กับลุกแล้วกันเนาะ ก็คาดหวังแล้วกันนะครับว่ากุนโกะนะเนี่ยที่เป็นติ่งของบุ๊กเนี่ยแล้วก็จะแอบช่วยนะครับในตัวของพวกลูฟี่แล้วกันเนาะอย่างล่าสุดเนี่ยกุนโกะก็มาแล้วนะครับผมก็คาดหวังนะเดี๋ยวถ้าเจอบรูคนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแนวคิดก็ได้ด้วยความที่ว่านะครับมาเจอนะครับคนที่เป็นไอดอลของตนเองแล้วก็ไปต่อด้วยวิดีโอไปของคุณแอดอ๋องทักษิณอยากให้ภาคนี้คืนความหนุ่มให้กาบาลคงต่อสู้กันมันน่าดูซึ่งพลังในการคืนความเยาว์วัยมันมีคนทำได้จริงๆนะโอ้ถ้าคืนมาบอกเลยโหดแน่นอนนะครับระดับ top นะครับคือหลายคนจะมองว่ามือขวามือซ้ายราชาโจรสลัดนั้นมันอาจจะไม่เท่าจักรพรรดิผมมองว่าระดับจักรพรรดิได้เลยนะครับแต่โอเคถ้าแบบนั้นมันก็โกงไปด้วย step ที่มีละกันก็เชื่อได้ว่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับไม่ทำให้หนุ่มหรอกไปต่อด้วยความเห็นต่อไปของคุณเคทีเป็นไปได้ไหมที่พ่อของโลกิโดนควบคุมเพื่อต่อสู้กับโลกิและโดนโลกิฆ่ามันก็เป็นไปได้หมดนั่นแหละครับคือจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นตอนเนี้ยโลกินั้นอาจจะเป็นแพ้รับบาปนะครับอยู่ที่ว่าพ่อของโลกินั้นจะดีหรือจะเลวเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบรูปแบบนี้ผมว่าก็แอบไปซ้ำในเดดโรซ่านิดนึงนะที่ถูกบังคับนะครับแต่โอเคถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะสำหรับวันพีชนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ 1145 นะครับแล้วก็ถามตอบท้ายคลิปด้วยเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเราก็มีความคิดเห็นไหนของคุณหรือเปล่าคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับคี feel แบบว่าเอ้ยความคิดเห็นนี้ของผมครับหรือถ้าใครนั้นไม่ได้คอมเมนต์หรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มีถามตอบอีกให้ทุกคนได้รับชมนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ